มาเช็คพลังงานกันนะคะ ว่าวันนี้ครูบาอาจารย์ท่านอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งนะคะ มีขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะครูครูบาอาจารย์เทพเทวดาเจ้าที่เจ้าทาง แม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรของทุกท่านที่มาเจอคลิปนี้นะคะ อ่ะเด้งมาแล้วหนึ่งนะคะ ขออนุญาตหยิบไพ่เจ็ดใบนะคะอ่ะมีพลังงานอะไรบ้างนะคะ ที่อยากจะสื่อสารที่อยากจะบอกที่อยากจะอวยพรนะคะ อ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดขอให้ทุกท่านโชคดี ใบแรกที่เด้งมา พลังงานตัดขาด โอ้โห ทางเลือกที่ดี สมาธินะคะ พลังงานครูบาอาจารย์ขึ้น พลังงานฟ้าเปิด พลังงานสัมผัสนะคะ พลังงาน ฤกษ์งามยามดี โอ้โห ทุกคน สะพานบุญ และก็ห้ามเข้าใกล้ โอเค อันดับแรก อันดับแรก <laughs> สิ่งที่นะคะ ความตั้งใจของมี่ในคลิปนี้ก็คือ อยากจะขอเป็นสะพานบุญแล้วก็ขนลุกนะคะ ได้ไพ่สะพานบุญขึ้นมา เพราะฉะนั้นขออนุญาตใช้ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบแรกนะคะ ขออนุญาตบอกบุญนะคะ ขออนุญาตเป็นสะพานบุญ วันที่ สี่ เมษายนนี้ที่จะถึงนี้นะคะ สองห้าหกแปด เนี่ย มี่จะเดินทางไปทำบุญที่นะคะ วัดถ้ำผาแด่นนะคะ จังหวัดสกลนคร แล้วก็จะไปจุดเทียนนะคะ บูชาดวงชะตานะคะ คลิปนี้ขออนุญาตเป็นสะพานบุญนะคะ ใครที่นะคะอยากฝากดวงชะตานะคะ จุดเทียนบูชาดวงชะตานะคะ ดวงละ หกสิบแปด บาทนะคะ ดวงละ หกสิบแปด บาทนะคะ ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วสนใจทักที่ข้อความเท่านั้นนะคะ ระวังมิจฉาชีพเนาะนะคะ ปัจจัยส่วนหนึ่งก็คือ เป็นค่าจุดเทียนร่วมบุญที่วัดนะคะ แล้วก็ปัจจัยส่วนหนึ่งคือ หกสิบแปด บาทนะคะ <laughs> ปัจจัยส่วนหนึ่งก็เป็นค่าครูของมี่นะคะ นั่นแหละทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นมี่ไม่ได้ ไม่ได้ต้องการนะคะ ปัจจัย เยอะแต่นะคะมี่อยากให้ทุกท่านเนาะมันใกล้จะถึงปีใหม่ไทยแล้วนะคะ จริงๆนะคะ ค่าจุดเทียนที่วัดอันนี้พูดเลยใครที่เคยทางเดินทางไปที่วัดถ้ำผาแด่นค่าจุดเทียน ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเนาะ ถ้าทุกท่านทุกท่านไปเอง ทุกท่านสามารถทำได้เลยนะคะ ค่าจุดเทียน ยี่สิบ บาทนะคะ แล้วก็การทำบุญต่างๆนานาก็แล้วแต่นะคะ ปัจจัยเขาเลยนะ แล้วแต่กำลังศรัทธาเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ค่าครูที่มี่จะนำไปนะคะ หนึ่งนะคะ เป็นค่าปริ้นชื่อรายชื่อที่ต้องอ่า อ่านำไปติดตรงแก้วเทียนนะคะ ก็ ถือว่า หกสิบแปด บาทไม่แพงเนาะนะคะ มี่จะเป็นสะพานบุญเพราะตัวเองไป ตัวเองจะไปนะคะ นี้มี่จะไปเองนะคะ ก็เลยถือโอกาสนะคะ เป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านที่เจอคลิปนี้ถือว่ามีส่วนร่วมในบุญหรือว่ามีบุญสัมพันธ์แล้วกันเนาะนะคะ แล้วก็ปัจจัยส่วนหนึ่งเราก็ทำบุญที่วัดอยู่แล้ว ถ้าใครนะคะเชื่อในเรื่องของการเสริมดวงชะตาโดยการจุดเทียนนะคะ การบูชาดวงชะตาก็ร่วมได้เนาะ หกสิบแปด บาทนะคะ ไม่เหนือบากกว่าแรงนะคะ มีเชื่อว่าทุกท่านนะคะ มีกำลังมีปัจจัยมากเพียงพอที่จะ ทำในส่วนนี้นะคะ อันนี้ความเชื่อนะใครไม่เชื่อเลื่อนผ่านแล้วก็ไม่ดราม่านะคะ แค่จะเป็นสะพานบุญ เพราะว่าจะไปอยู่แล้วนะคะ ถือโอกาสบอกบุญนะคะ ถือโอกาสบอกบุญเนาะนะคะ เพราะเป็นพลังงานฤกษ์งามยามดีขึ้น พลังงานครูบาอาจารย์ประสิทธินะคะ พลังงานทำสมาธิสวดมนต์ภาวนา พลังงานของการสร้างบุญสร้างกุศลคือ ช่วงนี้นะมันเป็นช่วงที่เปลี่ยนผ่านหลายๆอย่างอันนี้เนาะนะคะ ก็จะทุกท่านก็จะได้ข่าวเนาะว่ามีวิกฤตนะคะ มีเหตุการณ์สถานการณ์หลายๆอย่างที่เราไม่ได้คาดคิดคาดหวังมาก่อนและทุกท่านก็ผ่านพ้นมาได้ด้วยแรงบุญนะคะนี่มีเชื่อเลยทุกท่านที่ผ่านมาได้ นั่นคือแปลว่าคุณได้สร้างบุญสร้างกุศลนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการบูชาดวงชะตาคือมี่จะสวดบูชาดวงชะตาเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แล้วการเดินทางขึ้นไปที่ถ้ำ วัดถ้ำผาแด่นเป็นที่สูง เพราะฉะนั้นใครได้มีโอกาสที่ฝากดวงในที่สูง อันนี้ความเชื่อนะคะ ก็จะเป็นการหนุนดวงชะตาเสริมดวงชะตาเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากที่จะร่วมนะคะ หกสิบแปด บาทนะคะ ย้ำว่าส่งทางข้อความเท่านั้นระวังมิจฉาชีพนะคะ จะไม่มีการทักไปเด็ดขาด แล้วก็จะเป็นชื่อของมี่คนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดูรายละเอียดอ่านรายละเอียดก่อนเนาะก่อนที่จะทำการนะคะ แจ้งโอนหรือใดๆนะคะอ่ะทีนี้นะคะทางเลือกที่ดีอ่ะเป็นพลังงานที่ดีครูบาอาจารย์นะคะ เมตตาเนาะพลังงานฟ้าเปิดพลังงานสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราคาดหวังหรืออะไรที่เราคิดอยู่นะคะ มีโอกาสสำเร็จนะคะ สิ่งที่นะคะท่านนี่ครูบาอาจารย์คืออะไรไม่ดีคนไม่ดีสิ่งไม่ดีนะคะกำลังเขาเรียกนะ วิบากกรรมหรือเคราะห์กรรมหรือใดๆนะคะกำลังจะหมดไปเนาะแล้วก็สุดท้ายค่ะ สิ่งที่ครูบาอาจารย์จะสื่อสารคือสิ่งอะไรก็ตามที่ไม่ดีอย่าเข้าใกล้นะคะ รู้อยู่แล้วแหละคนไม่ดีสิ่งไม่ดีเรื่องไม่ดีนะคะ อย่ายุ่งอย่าเข้าใกล้เนาะพลังงานใบนี้ขึ้นมาเป็นพลังงานคำเตือน เพราะฉะนั้นคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ มีขออนุญาตเป็นสะพานบุญเนาะนะคะ ใครที่ต้องการฝากดวงชะตาดวงละหกสิบแปดบาท ทุกท่านสามารถทำในอาอาจจะทำให้อันคนในครอบครัวได้นะคะ ฝากชื่อชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะ ที่ชัดเจนเนาะเพราะว่าไม่ต้องปริ้นรายชื่อนะคะแล้วก็ไปติดที่แก้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครร่วมนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ ไม่มีการดราม่าเนาะนะคะ ใครไม่เชื่อแค่เลื่อนผ่าน เฉพาะคนที่เชื่อเท่านั้น และเฉพาะคนที่มีบุญสัมพันธ์เท่านั้นนะคะ ใครที่เจอคลิปนี้นะคะ ก็ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัยนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอให้บันดาลดลครูครูบาอาจารย์นะคะ บันดาลดลให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญความสะดวกสบายความสำเร็จคล่องตัวทุกประการ และขอให้ผ่านพ้นทุกวิกฤตการณ์ไปได้ด้วยแรงบุญ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ